นิโก้เมืองแห่งธรรมชาติ ตื่นเช้ามาสดชื่นเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นเขาแล้วนะคะ ทั้งหมดทาง นี้อยู่น้ำตกเคงงนะคะ ด้านบนค่ะ สวยไหมเอ่ย เห็นด้านหลังไหมคะ สดชื่นมากเลย สวัสดีค่ะ โอเฮโกไซมาก็คือวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาแล้วก็จะเช็คเอาท์แล้วนะคะ จะเช็คเอาท์ออกวันนี้เลย แล้วก็เราจะไปเจอกัน ที่ภูเขาด้านบนกันนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเขากันค่ะ ไปที่ทะเลสาบชูเซนจินะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เมื่อวานนี้มันมีกาแฟฟรีใช่ไหมคะ ที่สาวตอนถ่ายดูว่าให้ทานฟรี พอ ไปทานได้สักพักหนึ่งค่ะได้แก้วเดียวเอง โอ้โห ตาแข็งทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ ก็เพราะว่าของฟรีนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับเลย โดนกาแฟดำไปแก้วใหญ่เริ่มมันความเข้มข้นมันสูงมาก นอนไม่หลับค่ะ สภาพก็จะออกมาเบลอๆหน่อย
เอาเดี๋ยวช่วยก่อนนั่นนี่
นี่ก่อนจะขึ้นเขาไปที่น้ำ ที่ทะเลสาบชูเซนจินะคะ เราขอแวะพักรถดูน้ำตกด้านล่างนี้ก่อนนะคะ สวยมากเลย ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือด้านล่างนะคะ ยังไม่ขึ้นด้านบนน้ำนะคะ ที่ไหลจากด้านบนลงมานะคะ อือหือ นิโก้เมืองแห่งธรรมชาติ ตื่นเช้ามาสดชื่นเลย เดี๋ยวตกหิน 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 <laughs> มาสู่บรรยากาศตอนเช้ากันนะคะ อากาศดีมากๆธรรมชาติบำบัด ถ้าฉันเหนื่อยล้าก็เดินเข้าป่า <laughs> พากันมายามป่า เราจะพาไปดูเขาตกปลาอายูกันนะคะ ตกปลาอายู ตกปลาอายูค่ะ บนแม่น้ำ ปลาอายูเป็นปลาที่มีกลิ่นหอมนะคะ เหมือนแตงโมเลย เนื้อนุ่มนะคะ ทานง่ายอร่อยด้วย นี้เรากำลังเดินทางขึ้นเขาแล้วนะคะ ทั้งหมดทางขึ้นเนี่ยโค้งยี่สิบโค้งนะคะ ก็รวมทางลงไปด้วยก็จะมีโค้งอีกยี่สิบ กว่าโค้งก็จะเป็นสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบโค้งนะคะ ไปเลยค่ะ ห้าแตกกันเลย <laughs> โค้งที่หนึ่ง ไป ขึ้นเขาแล้ว โค้งที่สอง สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ สาวภูธรได้ขึ้นมาบนเขานะคะ ฝนตกนะคะ บรรยากาศไม่ดีเลยสำหรับวันนี้เรามาเก็บเอา บรรยากาศใหม่นะคะก็วันนี้แดดออกสวยงามมากๆเลย ดูสิคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ สาวภูธรจะถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่นิโก้นะคะ จังหวัดโทชิงินะคะ เดี๋ยวไปถ่ายภาพให้ชมกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ มาแล้วค่ะ สายแว่นของเรา ว้าว สุโกย นี่เลยวันนี้ภาพสำหรับวันวันนี้นะคะ สวยไหมเห็นไหมภูเขาช่วงนี้เป็นช่วงฤดู อ่าหน้าร้อนอยู่นะคะ เดือนวันวันนี้วันเดือนเก้า เดือนกันยาค่ะ ช่วงเดือนกันยาก็จะบรรยากาศแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นช่วงอากีบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วค่ะ โอ้โห ด้านบนก็ยังครึ้มเหมือนเดิมมีเมฆครึ้มนิดหน่อยนะคะ ขึ้นกระเช้าค่ะวันนี้ วันนี้มีเพื่อนร่วมเดินทางเยอะมาก ซื้อบัตรขึ้นกระเช้ากันนะคะ ว้าว แตกต่างจากเมื่อวานมากๆเลยสำหรับเมื่อวานเป็นแบบนี้แต่วันนี้เป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย เขียวชอุ่มดี นี่นะคะ น้ำตกซูชิจิวิวระยะไกลนะคะ ผู้ใหญ่ เจ็ดร้อยสามสิบ เยน เด็ก สามร้อยแปดสิบ เยนค่ะ ราคากระเช้าขึ้นนะคะ ไปกลับนะคะ สองท่าน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เยนค่ะ ไปแล้ว จุยจียงชูปุง อีก อีกสิบนาที อืม เอาตัวจุดวงนั่งรอกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นไปด้านบน แต่ดูบรรยากาศสิคะ ขึ้นมาแล้ว
โอ้เห็นนี่ โอ้
เออคิเรเดสเน่ โอ้ เห็นแล้วค่ะ น้ำตกเคงง ทะเลสาบ ชูเซนจิ โอ้หอบเลยค่ะเดินขึ้นมา กล้องตอนนี้ต้องหยอด หยอดเหรียญร้อยเยน ถึงจะมองได้ เอาตาเปล่าแล้วกัน ด้านบนปิดหมด ไม่เห็นอะไรเลย ยืนไปสักห้านาที มืดเลยค่ะ บรรยากาศ เชียวไอศครีม จัดสักหน่อย รสสตรอเบอรี่ อืมแบบ อืม เพิ่นโคตรฟินเลยปุรังคอน ตรงนี้เป็นประวัติ เก่านะคะของ กระเช้าที่ นิโก้นะคะ สมัยก่อนนะคะ เป็นรถรางดึงขึ้นมานะคะ จากด้านบน เอ้ย จากด้านล่างขึ้นมาตรงจุดๆนี้นะคะ ตั้งแต่พศอะไรเนี่ย หนึ่งเก้าสามสอง โอ้โห จาก หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ จะมีภาพรางเก่านะคะ นี่ค่ะ รางเก่าที่เขาใช้ดึงขึ้นมาสมัยก่อนทางเก่านะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมาเป็น cable car เคเบิลนะคะ แบบนี้ค่ะ โอ้โห หนึ่งเก้า สามสอง กี่ปีเนี่ย จากพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สองพัน สองพันยี่สิบ นะคะ รวมจนถึงปัจจุบันนี้มีอายุทั้งหมด แปดสิบแปด ปี ป๊าดที่โถ เขาก็บูรณะแล้วก็ทำใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเป็นกระเช้าของปัจจุบันนี้นะคะ นี่นะคะ ทะเลสาบซูเซนจิ ถ้าเราจะขึ้นเรือตรงนี้ เขาก็จะพาล่องไป ชม แม่น้ำนะคะ ว้าว สำหรับทริปวันที่สองวันนี้นะคะ สาวภูธรมานั่งเรือค่ะ อยู่ที่ ราคาต่อท่านนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย เยน เรือจะออกประมาณเที่ยง สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็พักทานข้าวเที่ยงกันก่อน เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันจ้า ได้เวลาขึ้นเรือแล้วนะคะ ไปค่ะ คนละลำเนาะที่เรารอ ลำนี้จอดอยู่ตั้งนานแล้วนี่ ว้าอากาศเย็นดีมาก สูดอากาศเข้าให้เต็มปอด ล่องเรือ
โอ้เหลี่ยมอ่ะ
ชิบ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 はい、お願いします。はい、ありがとうございます。
はい、失礼いたします。いらっしゃいませ。
มีห้องน้ำด้วยนะคะ บนเรือมีห้องน้ำให้ด้วย ด้านนอกก็จะมีตู้กดน้ำค่ะ กาแฟดื่มได้เลย บรรยากาศด้านในนะคะ มีห้อง นั่งเยอะเลย ต้องนั่งห่างๆกันนะคะ
Above the surface of the lake.
เชียบ ว้าว นี่เป็นภูเขาไฟคันไตนะคะที่
右側、前の方湖畔にございますお社が、下野の
ระเบิดขึ้น
Complex is next to the Nikko Toshogu Shrine. The middle shrine is on the lake shore, and as we mentioned before, Buddhism traditions of the area,
ตอนนี้ เราอยู่บนเรือนะคะ
which date back to the Nara period in the eighth century A D.
แดดร้อนมาก ค่ะ มาถึงน้ำตกเคงง
อ๋อ
floor parking
เค เค เคกง
เคกง
อืม เคกง
มันจะกงคีกงเคงง
เคงง มันจะงง
จะงงงตอนนี้เราถึงน้ำตกเคงงแล้วนะคะ
มันจะออก เคงง
เคงงหรือเรางง เคงง
รู้สึกว่าจะเราจะงงแล้วครับ
สูดอากาศเต็มปอดตรงนี้ไป
ขายลอตเตอรี่เลย
ลงไปดูน้ำตกเคงงแล้วเราก็จะปิดทริปวันนี้นะคะทริปที่สองของนิโก้นะคะ จังหวัดโทชิงิเกน แล้วพบกันไปเจอน้ำตกกันเลยค่ะ ว้าว อันนี้เป็นด้านบนของน้ำตกเคงงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะคะ นี่อยู่น้ำตกเคงงนะคะ ด้านบนค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยไหม เป็นน้ำตกที่ติดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นเลย น้ำตกเคงง ตอนนี้ถ่ายภาพอยู่ด้านบนนะคะ เราสามารถลงลิฟต์ไปได้แต่จะจ่ายต้องเสียบัตรลงไปนะคะ ซื้อตั๋วลง
ลงลิฟต์ลงไปข้างล่างไปดูไอ้น้ำตกเคงงเมื่อกี้
ข้างล่าง
ผู้ใหญ่ห้าร้อยเจ็ดสิบเยน
ผู้ใหญ่ห้าร้อยเจ็ดสิบเยนเด็กสามแพ็คสี่สิบ
ใช่ครับลงไปข้างล่างอีก
อืม
กี่เมตรไม่รู้
ลงข้างล่างห้าร้อยเจ็ดสิบเยนค่ะ ตอนนี้ท่านค่ะกำลังรอลงลิฟต์ไปที่น้ำตกเคงงข้างล่าง ขนาดเก้าสิบเจ็ดเมตร แต่ในบางเว็บเขาก็บอกว่าเก้าเอ้ยร้อยเมตร ไปเลยจ้า บรรยากาศด้านล่างเย็นมากเลย
ยี่สิบสององศา
ยี่สิบสององศาก็ โอ้โห
ถือว่าเย็นนะ
ด้านล่างนะคะ ลงมาหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ใช้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ น้ำตกเคงง เคงง
รู้แต่เย็นเย็น
งงไหม
ผมก็เริ่มจะงงแล้วครับตอนนี้
มีเลขเด็ดอะไรบ้างวันนี้ลอตเตอรี่
หาก่อน
หาเลขเด็ดลอตเตอรี่ให้หน่อย ใกล้ถึงแล้วไปชมเลยจ้า ดีค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านล่างนะคะของลิฟต์นะคะ ที่มาดูน้ำตกเคงงนะคะ หนึ่งร้อยเมตรนะคะ นั่งลงมานะคะ บัตรราคาห้าร้อยเจ็ดสิบเยนนะคะ โอเม็ดฝน ไม่ใช่เม็ดฝน เม็ดละอองเต็มเลย สวยมากๆค่ะ ด้านดูใกล้ๆ
ใช่เหรอ อ๋อโจ้
วันนี้นะคะสำหรับทริป ของสาวภูธรนะคะ มาเที่ยวนิโก้นะคะ จังหวัดโทชิเนี่ยโทชิงิเนี่ยค่ะขอบอกเลยว่า สอง วันนะคะ สอง วันเต็มๆนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ วันนี้นะคะสาวภูธรขอจบคลิปอยู่ที่น้ำตกเคงงค่ะนิโก้นะคะ ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แนะนำให้มาที่นิโก้นะ เป็นเมืองธรรมชาตินะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้สาวภูธรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้บ๊ายบาย เขาบอกว่าเหนื่อยค่ะ หอบเลยนะคะเนี่ย <laughs> เดินขึ้นมาเลยเฉยๆ ขอตัวกลับก่อนนะคะ วันนี้กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย โอ้ของฝากถุงเท้านะคะเนี่ย น่ารักจังเลย บรรยากาศมันสวยมากๆจนจนบรรยายไม่ถูกนะคะ ในภาพนี้เห็นยังเป็นแบบนี้ ยิ่งตาเปล่ามองด้วยแล้ว สวยบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ สวยงามมาก